สวัสดี
สวัสดีค่ะหนูชื่อเจจีธนิตาธมูล
น้อง
ธนี
อ่าวันนี้น้องเชอรินจะมาเล่าเรื่องที่ไปที่ไหนคะ
ไปที่สวนค่ะ
สวนสัตว์ที่ ซาฟารีปาร์คกาญจนบุรีเชอรินไปกับใครคะ
ดี แฮมามี
ไปกับหมอมีไปดูอะไรมาบ้าง
ไปดูเกียบาง
เดียกวางมีเยอะไหมคะ
เกียบางมีเยอะมา
อ๋อแล้วมีอะไรอีกคะ
ก เสือ
อ่า
วิบับบี้
so big เลย แล้วก็มีเสืออีกใช่ไหมคะอ่า
เสือจอ
แล้วมีตัวอะไรอีก
กีฬา
ยีราฟมันเป็นยังไง
โทจ้า
คอยาวแล้วมันเข้ามาหาเชอรีนไหมคะ เข้ามาใกล้ๆเชอรีนเลย เชอรีนกลัวไหมคะ <laughs> แล้วเชอรีนให้ยีราฟกินอะไรคะ
เทโล
ให้ยีราฟกินแครอท ยีราฟเอาคอเข้าไปทางหน้าต่างเลยใช่ไหมคะ
จาง ไปถอดเท
ต่อไปมีตัวอะไรอีก
พาวินโต
ฟลามิงโก และตัวอะไรอีกคะ
ทีวา
ซีบรา อะไรเอ่ย ม้า
ลา
อ่า ต่อไปตัว
ย ลาเท
จระเข
วอเทบอม
้ จระเข้ปลอม และสุดท้ายตัว
ทา
ช้าง ช้างเป็นยังไง
ง
ตัวเล็กหรือตัวใหญ่
ตัวใจปี
โอเค
ก็ฮาบ๊ายบาย
บ๊ายบาย